รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาพบกับคนต่อไปพบกับผู้เข้าแข่งขันที่น่ารักของเราเลยครับ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลัญญาสหวงศ์วัฒนา ชื่อเล่นชื่อน้องรัญญา อายุหกขวบ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญระยองค่ะ
รัญญาแน่ หกขวบเท่านั้น ขอบอกก่อนหนูเคยประกวดอะไรมาคะ
ประกวดเดินแบบค่ะ
รัญญาน่ะเคยประกวดเดินแบบมาแล้วจะบอกให้ฟังว่าลุงเนี่ยเคยเป็นนายแบบเหมือนกัน เรามาเดินแบบด้วยกันไหม อ้าวมา
ดูเหมือนเขิน
ลักษณะเด็กไม่อยากเดินด้วยไม่อยากเดินด้วย
เพลงมา สงสัยจะสู้ไม่ได้ว่ะก่อนที่จะแข่งขันร้องเพลงรัญญาต้องตอบคำถามคำใบ้ของเราก่อน ถ้าพร้อมแล้วคณะกรรมการ คำใบ้ครับ
อืม เอ้ยละครละครละครช่องสามดัง
ละครช่อง ช่องสาม
ละครช่องสามดังๆเนี่ย
มากลูก
ที่เป็นพญานาคอะลูก
ลูก
นาคี ค่ะ
ดูป่ะคะได้ดูไหมคะ
ดูค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ที่ยืนอยู่ข้างๆหนูอะลาคีลูก
ถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้ราคีนะลูกนะกากีก็อยู่ตรงนู้นนะลูก แล้วร้องเพลงนี่ใครสอนนะคะ
คุณพ่อกับคุณแม่กับคุณครูค่ะ
โอ้โหครบสามท่านเลยชอบเพลงแม่พึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงแม่พึ่งนี่ใช่ไหมร้องเพลงอะไรคะ
จะขอก็รีบขอค่ะ
เอาล่ะคณะกรรมการคอยดูนะว่าเธอจะมีลีลาการร้องเพลงและขนาดไหนรัญญาพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับเป็นกำลังใจให้สาวน้อยตัวเล็กๆของเราคนนี้รัญญา
หนูชื่อรัญญาค่ะ ถึงชื่อจะไม่เหมือนใคร แต่อย่าให้จับไมค์รับรองเสียงใสๆ จะสะกดใจทุกคนค่ะ แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกอมาสายบัว น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นังนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ